สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ทุกๆคนเลย กลับมาอยู่กับคุณครูมดอีกแล้ว คราวที่แล้วเป็นไงขับเครื่องบินกันสนุกสนานดีไหมคะ อืม เด็กๆคะ เด็กๆฝึกร้องเพลงที่คุณครูให้ไปด้วยนะ จะได้เป็นการท่องคำศัพท์ทบทวนไปในตัว เอามามามาก่อนเริ่ม เรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ลุยเลย B L U E B L U E สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เราเรียกสีน้ำเงินว่า blue เราเรียกสีน้ำเงินว่า blue ท่องไว้นะ Color C G R E E N G R E E N green สีเขียว green สีเขียว เราเรียกสีเขียวนั้นว่า green เราเรียกสีเขียวนั้นว่า green ท่องไว้นะ Color C R E D red R E D red นั่นสีแดง นั่นสีแดง เราเรียกสีแดงนั้นว่า red เราเรียกสีแดงนั้นว่า red ท่องไว้นะ Color C Y E L L O Y E L L O W W เราเรียกสีเหลืองว่า yellow เราเรียกสีเหลืองว่า yellow ท่องไว้นะ Color C เริ่มร้องกันได้บ้างหรือยังคะ ฝึกหน่อยนะ ฝึกหน่อยนะ จะได้เปลี่ยนรูปแบบการท่องคำศัพท์ไปเนาะ คุณครูว่าเอาอีกสักรอบดีกว่า แต่ขอเป็นเร็วขึ้นเนาะ ไปค่ะ เร็วหน่อยนะ
B L U E B L U E สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เราเรียกสีน้ำเงินว่า blue เราเรียกสีน้ำเงินว่า blue ท่องไว้นะ Color C G R E E N G R E E N green สีเขียว green สีเขียว เราเรียกสีเขียวนั้นว่า green เราเรียกสีเขียวนั้นว่า green ท่องไว้นะ Color C R E D red R E D red นั่นสีแดง นั่นสีแดง เราเรียกสีแดงนั้นว่า red เราเรียกสีแดงนั้นว่า red ท่องไว้นะ Color C Y E L L O Y E L L O W W เราเรียกสีเหลืองว่า yellow เราเรียกสีเหลืองว่า yellow ท่องไว้นะ Color C
เริ่มได้เริ่มได้แล้วนะ ทีนี้เรามาต่อกันด้วยด้วยสีของเรานะคะ ทั้งสี่สีนะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อน เมื่อกี้เราทบทวนจากเพลง เด็กๆเห็นสีแล้วเด็กๆตอบนะคะ เริ่มสีที่หนึ่งค่ะ มันคือสีอะไรนะ สีเหลืองนั่นก็คือ yellow ค่ะ ไปดูสีที่สองกันต่อดีกว่าค่ะ อืม สีอะไรนะ เรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ เรียกว่า blue ยอดเยี่ยมเลย สีที่สามไปดีกว่า ไปพร้อมๆกัน สดใสมาขนาดนี้ สีแดงเรียกว่า เรียกว่า red เก่งจัง ไปสีสุดท้ายเหลือสีอะไรคะ เหลือสีอะไรเอ่ย เหลือสีเขียวใช่ไหมแล้วสีเขียวเรียกว่าอะไรออกเสียงดีๆ green ถูกต้องเกรกเก่งมาก เรามาลองบอกสีของสิ่งของกันเถอะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะเห็นต่อไปนี้คือ ดินสอถูกไหมคะ ถ้าเด็กบอกตามโครงสร้างประโยคให้ถูกต้องนะ ตอบให้เป็นประโยค เราเริ่มจากเป็นภาษาไทยก็คือดินสอสีน้ำเงิน โครงสร้างประโยคก็คืออ่ะบวกด้วยสีก่อน แล้วค่อยบวกด้วยดินสอ เพราะฉะนั้นจะบอกได้ว่า a blue pencil รูปต่อไปเด็กๆเห็นอะไรคะ ภาษาอังกฤษมันคือ What is this? This is a book ถูกไหมคะ แต่ว่ามันเป็นหนังสือเล่มสีเหลือง เพราะฉะนั้นเราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอะไร ได้ว่าไงคะ A yellow book สิ่งต่อไปคุณครูถามก่อน What is this? สมุดโน้ตเรียกว่า This is a notebook แล้วสมุดโน้ตสีแดงล่ะคะ มันคือ a red notebook เยี่ยมเลย วันนี้คุณครูมีกิจกรรมนะคะ ในเล่มแบบฝึกหัดนะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ อยู่ในหน้า สิบแปด นะคะ ตามสิ่งของที่คุณครูกำหนดให้นะคะ โดยที่มันจะมีกำหนดบอกไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าอะไรต้องระบายสีอะไร เด็กๆระบายไปตามนั้นได้เลย มีใครแอบรอเกมคุณครูมดอยู่ไหมนะ มีเกมให้เล่นแน่นอน ระบายสีเสร็จแล้วมาเล่นเกม หรือเล่นเกมก่อนแล้วไประบายสีก็ได้ อะอย่าเพิ่งรีบสแกนค่ะ เดี๋ยวฟังวิธีการเล่นเกมก่อน วันนี้จะมาในรูปแบบของ Quiz Show นะคะ Quiz Show เป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ เมื่อเด็กๆกดเข้าไปนะคะ กดปุ่ม Start เข้าไป ก็จะมีคำถามนะคะ อย่างข้อแรกนะคะ Yellow เด็กๆก็เลือกเลยค่ะ Yellow สีเหลือง ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เกมนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขามีตัวช่วยด้วยแหละ เขามีตัวช่วยก็คืออยู่ด้านล่างนะคะ เกมนี้ต้องกดให้ไว ยิ่งกดไวเรายิ่งได้คะแนนเยอะ อยู่ข้างล่างค่ะ ด้านล่าง ตัวช่วยนะคะก็จะมีคูณสองคะแนนนะคะ แล้วก็ ห้าสิบ ห้าสิบ คือเหมือนว่าตัด choice ออกไปให้เราเหลือแค่สองข้อจากสี่ข้อ แล้วก็ extra time ก็คือเพิ่มเวลา เห็นเวลาอยู่ข้างบนไหมมันจะมีเวลาเลื่อนลดลงไปตลอดเวลา ถ้าเวลาลดลงไปจนหมดนั่นคือเราแพ้ในเกมนั้น ยิ่งเวลาเหลือเยอะเท่าไหร่ในแต่ละข้อตอบให้ไวเท่าไหร่ ตอบให้ไวเท่าไหร่ เรายิ่งได้คะแนนเยอะที่สุด เห็นไหมคะ เวลาข้างบนมันจะหมุนลงไปเรื่อยเลยหมุนลงไปเรื่อยยุบลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตอบให้ไว นอกจากแข่งกับเวลาแล้วนะคะ เขายังมีโบนัสให้ด้วย นี่เด็กๆดูมันจะมีแผ่นป้ายโบนัสมากมายให้เราเลย ว่าเราจะได้คะแนนเพิ่มไหม หรือว่าได้ตัวช่วยเพิ่มไหม เขาก็จะสลับก่อน เล่นไปเขาจะมีโบนัสให้ด้วย เด็กๆก็เลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ นี่คุณครูได้ ห้าสิบ ห้าสิบ คือการตัด choice ออกสองข้อแบบนี้เป็นต้นค่ะ เด็กๆลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็คุณครูจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิม หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาให้วันนี้นะคะ ไปเล่นเกมกันดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ